พบกันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักนะ สวัสดีทุกคนครับ เรามาดูปุ๋ยหมักพืชสดกันนะ ทำได้ประมาณสัก สามวันแล้วมั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ผ่านไปสามวันจะเป็นยังไงนะ ขอตั้งกล้องก่อนนะ ทำงานคนเดียวนะเพื่อนๆ ขอโทษทีนะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวไปไปดูกันนะ อาจจะมีสายเกะกะนิดนึงนะ ขอโทษด้วยนะ เพื่อนๆอาจจะแปลกใจนะว่าทำไมต้องมีสุ่มมาวางไว้นะ ถ้า ถ้าเราไม่ทำเป็นกระโจมนี่นะ เวลาฝนตกน้ำมันจะเป็นแอ่งกระทะลงไปในผ้าใบแล้วมันจะซึมลงไป เพราะผ้าใบมันมีรอยรั่วนะ ผลก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ผ่านไปประมาณสามวัน ราขาวก็ขึ้นดีมากเลยเดี๋ยวนะ เราไปดูใกล้ๆกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผ่านไปสักหลายวันหน่อยน่าจะดีขึ้นนะ ราขาวเต็มเลย ความร้อนก็อุ่นๆ เห็นไหมครับ ราขาว มีทั้งราเขียวราขาวเลยนะ นี่แหละสุดยอดอาหารพืชเลยนะเพื่อนๆ โอ้มีควันขึ้นเลย อืมราขาวเต็มไปหมดเลย โอ้นี่ เดี๋ยวรออีกสัก หลายวันหน่อยให้เขาขึ้นให้หมดก่อนแล้วเรา ก็ค่อยเอาไปใส่ต้นผักนะ ต้นคะน้านะ คะน้าชอบมากเลย คะน้ากวางตุ้งจะชอบ ปุ๋ยหมักพืชสดนะ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า ทำยังไงนะ มีบอกไปแล้วนะ ส่วนผสม เดี๋ยวทวนอีกรอบนึงก็ได้นะเพื่อนๆ ปุ๋ยหมักพืชสด ในกระบะนี้นะ ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นกระถินสดมาสับนะเพื่อนๆ สับให้ละเอียดเลย ก็ไม่ต้องละเอียดมากสัก สับแบบสับสับสับเหมือนเราสับผักอย่างเงี้ยนะแล้วก็ เอามาคลุกเคล้ากับ มีไอ้นี่ด้วย อะไรอ่ะ กากกาแฟ มีกระถินสดกากกาแฟ ลำอ่อนและอาหารไก่ แล้วก็น้ำปลาหมัก นะ น้ำปลาหมักผสมกากน้ำตาลนะเพื่อให้เกิดความชื้น ความหวานไอ้พวกจุลินทรีย์มันจะมากินความหวานแล้วมันก็จะเกิดราขาว นะ ก็จะเกิดกระบวนการความร้อนพอความร้อนขึ้นปุ๊บเนี่ยราขาวจะมีพืชจะชอบมากเลยโตไวมากเลยถ้าเราได้ใส่นะ กับ น้ำปลาหมัก สลับกัน ปุ๋ยหมักพืชสดถ้าใช้ได้แล้วเนี่ย เราก็ไปใส่ต้นไม้อาทิตย์ละครั้ง หรือสองครั้งก็ได้แต่น้ำปลาหมักเนี่ยเราจะลด วันเว้นวันแต่น้ำลดทุกวันนะ แต่ปลาหมักเราผสมวันหนึ่งอีกวันหนึ่งน้ำเปล่าอีกวันหนึ่งน้ำปลาหมัก ผักจะโตไวมากเลยถ้าเราปรุงได้สูตรนะ เพราะสูตรนี้เป็นสูตรของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะปรมาจารย์ผักนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะผมก็พยายามจะ ปรับปรุงเรื่องเสียงนะกลัวเพื่อนๆจะ รำคาญไม่ค่อยได้ยินเสียงเงี้ยแล้วก็จะไม่ดูคลิป คนทำคลิปก็ทำคลิปแล้วอยากให้มีคนเข้ามาดูนะจะได้เป็นกำลังใจ มีปัญหาอะไรก็ สอบถามเข้ามาเพราะเรารู้เราจะตอบให้หมดทุกอย่าง อยากให้ทุกคนทำได้นะ ถ้ามีเสียงรบกวนมีเสียงแทรกก็ขอโทษด้วยตอนนี้กำลังปรับปรุงเรื่องเสียง ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์บีมากๆแห่ง Beyond Channel นะ ที่แนะนำผมให้ใช้ ไมค์แต่จะเป็นไมค์สายนะเพราะโทรศัพท์ผมเนี่ยรุ่นเก่า ไม่ใช่รุ่นใหม่ มันจะใช้ไมค์ลอยไม่ได้ต้องใช้ไมค์สาย ได้อาจารย์บีแห่งช่อง Beyond Channel เนี่ยครับแนะนำ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงเลย ที่แนะนำ มันก็จะออกแบบนี้นะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งรำคาญกันก่อนนะเพราะว่า ถ้าไม่ใช้ตัวนี้เสียงจะไม่ชัด แล้วก็ นี่เป็นการปรับปรุงเสียงนะถ้าเพื่อนๆ ฟังแล้วก็ติชมเรื่องเสียงหน่อยนะ เม้มมาบอกหน่อยนะว่าเป็นยังไงเรื่องเสียงนะ ตอนนี้ เราก็จะเก็บเขาไว้เหมือนเดิมจะอบเขาไว้อย่างนี้อีกสัก สองสามวันค่อยมาเปิดดูใหม่นี่ประมาณสามวันมาเปิดดูนะ เริ่มเป็นละ ราขาวเริ่มจะเยอะแล้ว ถ้าเรา เอาของเอาผ้าใบมาปิดอีกสักพักเนี่ยราขาวจะยิ่งเยอะ เราจะปิดไว้เหมือนเดิมนะ แล้วค่อยมาเปิดกันใหม่ แถวนี้ลมแรงมากเลยครับเราต้องทับเข้าไว้แล้วตรงนี้มันจะมีรอยรั่ว ถ้าเราไม่เอาอะไรปิดน้ำมันจะลงแล้วมันจะแฉะพอแฉะปุ๊บ มันจะเน่าเลยนะที่เราหมักไว้เนี่ยต้องอย่าให้เขาแฉะมาก ความชื้นพอดีพอดีเขาจะเกิดราขาวขึ้นมาเยอะๆ พอราขาวเยอะเนี่ย พืชเขาจะชอบมาก โตไวมากเลย โอเคเดี๋ยว อีกสามวันเรามาดูกันใหม่นะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม และโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ